ชิ้นเล็กๆแบบนี้จำเป็นต้องดูแลรักษาหรือเปลี่ยนใหม่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้มีคำตอบค่ะเล็กๆแบบนี้นะคะ
ชิ้นเล็ก
เรียกว่าปีกนกบนค่ะ ปีกนกบนนะคะ มีความสำคัญมากนะคะ ต่อการใช้รถบนท้องถนนค่ะ
เพราะว่า
ปีกนกบนนะคะ เป็นชิ้นส่วนของอะไหล่ช่วงล่างค่ะ ที่มีหน้าที่หลักๆ คือรองรับการสั่นสะเทือนและรองรับการกระแทกจากพื้นถนนค่ะและยังควบคุมการเคลื่อนไหวของวงล้อนะคะ
ลอง และ
ให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมอีกด้วยค่ะ
สังเกตได้ง่ายๆเลย
เลยนะคะ พี่ๆถ้าปีกนกบนของพี่ๆมีปัญหานะคะหนึ่งเลยนะคะ จะมีเสียงดังกึกกักออกมาจากช่วงล่างค่ะพี่ๆสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ
หรือ
เวลาที่เราขับรถนะคะ เหมือนเราจะรู้สึกว่ารถมันดึงไปเองซ้ายขวาเวลาเราขับค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ
แล้ว
ที่อยากจะเปลี่ยนปีกนกบนใหม่นะคะ ทางร้าน ยู เอส ของเราก็มีจำหน่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Vigo D-Max Frontier นะคะ
บิ๊ก
M นะคะ ที เอฟ อาร์ นะคะ หรือจะเป็นของรถบรรทุกสี่ล้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ็น เค อาร์ เอ็น พี อาร์ เราก็มีจำหน่ายค่ะมาให้พี่ๆชมวันนี้นะคะ
ที่เอา
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจรุ่นไหนนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะโทรศัพท์นะคะ
เบอร์
ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด สาม สาม หก สี่ หนึ่ง ค่ะสำคัญเลยนะคะ
ที่สำ
วันนี้นะคะ โปร เก้าจุดเก้า นะคะ เรามีจัดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่ๆ สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ หรือว่าอะไหล่ตัวไหนนะคะ สามารถสอบถามได้เลยค่ะนกบนของเรานะคะ
ปีก
ไปพร้อมลูกหมากไปพร้อมบูทนะคะ พร้อมใส่พร้อมติดตั้งแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเอาไปสามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ ท้ายคลิปนะคะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะคะ ฝากพี่กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ช่อง ยู เอส Group Review ด้วยนะคะ คลิปนี้ลาพี่ๆไปก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ